อืม สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่องโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel ค่ะ โอ้พี่น้อง มื้อนี้ เฮ็ดเวียกมาแล้วเมื่อยๆค่ะ หิวข้าวพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆเลย โอ้ย อุ่นแล้วใหม่ๆเลยนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องนี่มา อู้ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆใส่กับ เนื้อแดดเดียว กับหมูแดดเดียวค่ะพี่น้อง มาค่ะมาแซ่บๆนำกันแจ่ว แซ่บๆนำกันเลยค่ะพี่น้อง อืม แซ่บกินแบบนี้ อืม สุดยอดเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวก็ร้อนๆไปแล้ว อืมแซ่บ อืม จำไปเลย อืม เอาเข้ากันเลยพี่น้อง อืม แซ่บคัก อืมมันก็มีแจ่วอยู่นำ กับเนื้อแดดเดียวค่ะ อืม มองน้ำมัน สุดยอดพี่น้อง อืม อืม แซ่บคัก ถ้าผู้ใดอยากกินเนื้อแดดเดียว หรือว่าหมูแดดเดียวคือโอ๋เอ๋เด้อค่ะ โอ๋เอ๋เอาลิงก์แอดไลน์ไปใต้คลิปค่ะ ผู้ใดอยากสั่งซื้อเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและสิบ่พลาดคลิปต่อไปของโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel ค่ะ มื้อนี้โอ๋เอ๋ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ